อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการขี่หมูแบบใหม่นะ ก็เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะผม เนี่ยหล่อเลยนะ ขี่หมูแบบคว่ำนะโอ้โหสุดยอดนะ ก็มีเสียง ข้างนอกก็รบกวนหน่อยนะก็ขออภัยนะครับผม ก็มีเสียงข้างนอก รบกวนนะก็ขออภัยจริงนะผม แล้วก็ คือพ่อ กับ คือพ่อเขาเชียร์มวยไทยอยู่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยหมูมัน กันนะ เนี่ยหมูมันก็จะเป็นความนี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวสอนวิธีการทำนะ โอเค การอย่างแรกที่คุณต้องเตรียมนะนี่ครับมาเลยนะ ถ้าคนเอานี้ครับ ใส่ตรงนี้ครับแล้วก็ พิมพ์ตามผมครับ GRUM นะก็แค่นี้นะก็กด นี้มันก็จะได้เป็น GRUM นะ แล้วก็ให้คนน่าเสกหมูไว้ตรงนี้นะผมการคนใส่อะนี่เป็นไงนะ คนใส่ มาเข้าไปแล้วก็ให้คนใส่อะ นี่หล่อเลยนะ เขียนเหมือนแบบเฟี้ยวด้วยแล้วก็สุดเท่ด้วยนะผม นี่เร่งครับเร่ง ขี่หมูแบบ สุดยอดอะเฟี้ยวด้วยนะผมก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะวิธีสอน วิธีการขี่หมูแบบแปลกๆนะ แล้วก็ แบบ คือขี่หมูแบบใหม่ด้วยนั่นแหละนะ ก็มีแค่นี้ก็ขอบคุณ ที่กดชอบมากดซับสไครต์ผมนะความ